โอ้เน็ตก็สิสะดุดแท้เนาะ
คนแน่ว่าปืนอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ป้าดกดไลค์ให้59คนละ มาแล้วนะคะ ว่าจังไหนเพื่อจะเอาสร้างมาไว้นี่ติ
เดี๋ยวขึ้นมาจากน้ำค่ะ
<laughs> สร้างข่อยบ่ท่านอยู่โตเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน <laughs> คนขับรถกับบ่ท่านอันนั้น
มันจะบ่ได้
มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้ว ไปเบิ่งหม่องที่อยู่
รัดยาก เดี๋ยวสิบ่ได้รัดยาก
ไสสิไปอยู่หม่องใด
เดี๋ยวข่อย เบิ่งที่ก่อน
คนเยอะมากเลยนะคะ แม่ไข่กับกำลังมากค่ะ พี่น้องเอ้ยกำลังเคยเห็นคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ลักถอยถอยลักเขา
คนก็เยอะใส่ศาลาใส่ศาลาพุ่นนะ คนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเขาไปทางไหนเอิ้นเขาว่าทางพุ่น
ว่าจะสามสาวเขาได้ผ่านมากกว่า กินน้ำได้หรอก
เดี๋ยวลุงเดี๋ยว เดี๋ยวรอมาอีกคนนึงรอให้เสียงใจเย็น
ออกไปมันก็สองตัวก็ได้ยัง
นี่อันมองนี่ห้องผู้ใดเพิ่นผูกสันแต่ก่อน
ของสามสาวนั่น
โอ้ห้องสามสาวเพิ่น
อันสามสาวมันสร้างมามันคนเดียวสร้าง
โอ้มาเพิ่นคนเดียว
ยาก
แล้วเขาจะไปอยู่หม่องใดเท่านี่
จะไปมาผูกแหมเพื่อช่วงนี้มันเป็นทางผ่านเพิ่น
สวัสดีค่ะ โอ้มากันเยอะเลยค่ะ111ท่านแล้ว โอ้โหบรรยากาศนะคะยังกับปางช้างปางหนึ่งแม่ค่ายก็ไม่เคยมานะคะ เพิ่งเห็น <laughs> คนเยอะมากเลยค่ะ
มันยัง
เดินหามะกันเขาก่อนก็ได้ เขามามัดแล้วเขาสิจับก่อนว่าสิเอาไป
อุ้มบุญก็แตกเหมือนกันนะขี้แตกเหมือนกันค่ะ ตื่นตกใจ เพราะว่า
มาเดียวเนาะ
ใส่มีหม่องไฟบ่
เกี่ยวออก
บ่เพิ่นว่าแค่ลบสร้างเพราะว่าสร้างเพิ่นมีคนคนเดียว
ครับเดี๋ยวออกให้แล้วครับ
ส่วนคนเพิ่นมีคนเดียว ย่านสามสาวย่านเอาบ่ฟัง พุ่นเด้พุ่นข้างห่มไม้พุ่นไหมโอ้สร้างง่าพุ่น
นี่ลบให้เขาผูกก้อนเดี๋ยวเขาก็ค่อยมาขึ้นก็ได้เนาะ นี่ลบไปสักที
ทางเขาก่อนนี่ลบมาทางนี้ก่อนนี่
ลบมาปองผีก้อนก็ได้นี่
เพิ่นจะได้เพิ่นขึ้นน้ำมาก่อนน่ะ
นี่มานี่นะห่มอยู่ข้านี่ไหม บ่มันไก่สากคนพูด
ไปหันเอาหาหมอง
ให้เพิ่นขอทาง
สร้างง่าได้ล่ะทั้งพุ่น คนเยอะมากเลยนะคะอาจจะไม่ค่อยเห็นเม้นนะคะอาจจะไม่เห็นเม้นนะคะ โอ้โห ยังกับปางช้างปางหนึ่งเลยค่ะคนเยอะมากเยอะแยะมาก เออ ลูกหลานมา น้องอุ้มบุญมากกะอย่าท่วงอย่าตื่น ไหว้ศาลก่อนค่ะไหว้ศาลก่อนค่ะไหว้ศาลวังทะลุ ลูกหลานมากกะอย่าท่วงอย่าตื่นเด้อน้องอุ้มบุญมา จะมาช่วยช้างตกงานน้องๆมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เสียไปบองไดสร้างง่าเพิ่นได้นั่นน่ะ เสียงคนเดิน เอาไปผูกใสนี่ โอ้โหคนเยอะมากเลยค่ะช้างก็เยอะมากเลยนะคะช้างเยอะมากเลย โหแต่ว่าพื้นที่ไม่ค่อยมีที่ผูกนะคะ เดินตะเวนชายแดนอยู่พี่น้องหาหม่องลงบ่ได้ ในทางในปลายูค่านั่นเด้ ทางในปลายูค่านั่นสร้างตัวน้อยๆนึง โอ้ยโซลุด <laughs> ย่างอ้อมสามรอบอยู่ หาหม่องลงบ่ได้ เออนี่แหละโฮมดีแล้วนี่
มัดรถมัดรถ ได้ก็เขาคนซัดแล้วพักไปเขาซัดยังไงเนี่ย
มาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศโอ้ คนก็เยอะค่ะ คนก็เยอะ คนเยอะ อาจจะบ่เห็นเม่นเด้อค่ะ เพราะว่าสายตาบ่ค่อยดีพี่น้อง เหลี่ยมตาอุ้ม มาแล้วค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ส่วนน้องดาวพ่อเลินกำลังไปรับอยู่ ก็กลุ่มกันไว้นะเด็กๆ ฮะ
เฮียมาตะบาน
เอาบ่มีอาหารแล้ว อาหารมีกินบ่แถวนี้
อาหารนั่นเนี่ยป้าไปเอาน้ำรถเข็นควายก่อน
สับปะรดน่ะนะ
บ่มีแต่หญ้าเลย
มีแต่หญ้าอันนี้หญ้าเพิ่นเอามาแตะบ้านเองสิ
จ้ามาแต่บ้าน เขาไปเอาอันนี้บางนัดนี่ก็ได้ ไปขอน้ำเขาก็ได้
เป็นบางนัดนี่เป็นบางนัดของกลางบางที่บางนัด
ของแต่ละคนเพราะว่าของดอกเตอร์
โอ้ของอันนี้เพิ่นแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกโอ้ของไผของมันแล้ว
จ้าเพิ่นแบ่งเป็น กองเป็นกองของไปของมันแล้ว มัดน้ำอันนี้เลยลุงอุ๊ดเจ้าก็มัดน้ำ อันนี้ต้นไม้เลยเป็นหยัง
ผูกในต้นไม้เลยแหม่
แล้วเสือแล้วไม่กันหมดอะคือเสือ
สาวอุ้มอยู่ในป่านะคะ อยู่ในป่า อาจจะบ่ใครเห็นคอมเมนต์เด้อค่ะ เพราะว่า สะดุดบ่ค่ะเน็ตสะดุดบ่น้อ คือเป็นกระตุกกระตักพี่น้องชัดบ่ค่ะชัดบ่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ที่เข้ามาชม 258 ท่านขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้สาวอุ้ม ที่เลิศรักมาก่อนหาที่ผูกหาหมองมัดบ่พอ <laughs> ยางวนอยู่พี่น้องกำลังพอ ช่องแม่ค่ายชัดแจ๋วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินข้าวกิน
ขอบคุณนะคะ
ปลากินข้าว
กินแต่ข้าวเช้าพูนแล้ว <laughs> กินวังหันเองข้าวเช้ากินวัง11 โมงนี่
ฮะ ก็เฮ็ดมองนั่งยังสิละจ้ะ
แล้วก็เต้นขายของกันสิ
เฮ้ยเต้นเจ้าของเอง
เป็นเต้นขายของทีนี้มันล่างมันเลยมาขาย เอามานั่งตรงนี้
จะเอามาโดนละติป่าเอามาตั้งแต่พ่อหมู่เขา
เอามาตั้งแต่ พูดแหละตั้งแต่
อันนี้เพิ่นก็สร้างตกงานคือกันค่ะนี่เพิ่นก็มา
ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากแล้วฝากอีกแต่เบอร์
ช่องของเจ้าช่องหยังก่อน
ทองกวาวน้องมงคลเดี๋ยว
ทองกาวทองกวาวน้องมงคล
แฟมิลี่ค่ะ
อ๋อ
วันนี้น้องอุ้มบุญมาเยี่ยมน้องมงคล ขอบคุณนะ อุ้มบุญ
อุ้มบุญจะมาให้กำลังใจพี่
ค่ะเดอะแก๊งมาหมดเลย
ๆ บัวกับชื่นไปผูกตรงไหน อยู่พูนค่ะ ทั้งต้นไม้จักเพิ่นไปปองใดบุนี่ต้นบักหว่า ชื่นใจกับพี่บัวไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ โอ้โห บ่แม่นพี่บัวเสียวลงน้ำติแม่นพี่บัวบ่นั่น โอ้บ่แม่นบ่แม่น
มานั่งมันก็ได้มั้ย
กลับแล้วค่ะรถพ่อเลื่อนกลับแล้วรถพ่อเลื่อนกลับแล้ว แม่ของนพรัตน์อยู่หม่องใดล่ะ นู่นค่ะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ นู่นเห็นไหมคะนั่นเชือกเดียวเองแม่ของนพรัตน์ โอ้โห ช้างเยอะมากเลยค่ะแม่จะเคลียร์ บ่เคยแวนนะคะ ก็ นี่ค่ะนี่ค่ะ พี่นพก็คงจะผูกอยู่ใกล้ๆแม่แหละค่ะ นี่แม่อยู่นี่ห้องดีตัว เอามาพี่ก็ได้ตัว ห้องอีกตี อยู่กับแม่ไปก้อนสันพี่นพอยู่กับแม่ค่ะพี่นพตอนนี้พี่นพอยู่กับแม่ ใครผู้ใดพาแม่พี่นพมา
อันหลานชาย
โอ้หลานพ่อรุนนะคะ
น้องโจ้
น้องโจ้ มาให้กำลังใจ
ระวังแตนเด้ออันพี่น้องเป็นว่าแตนหลายกัน
โอ้ระวังเด้อแตนตอดเด้อ แตนบ่กล้ามาดอกแต่เด็กน้อยมาแล้วย่านแต่สิตอดพอเด้อ แตนบ่ตอดเด็กน้อยค่ะตอดแตะพอ เน็ตก็อาจจะเป็นสะดุดสะดุดบ้างนะคะแต่ว่าพี่น้องว่าชัดดีค่ะโอ้เน็ตแห้งอยู่ตัวสั่นนี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะมาด้วยค่ะมาเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะเดี๋ยวเจ๊งก็ มาทุกเชือกนะคะ มาเก็บเหมือนกับน้องดาวกับ ไปหับอยู่
มันบ่มีคุณได้สิมีมันก็ไป เอาบ่ล่ะเอาบ่
เบิ่งละงานกันกิน
เป็นอย่างน้อทั้งผุน หายหยัง
จักเลยเอาน้ำเขา
ฮะ
ข้ารู้เป็นอย่าง
อยากกินน้ำตี
ข้ารู้เป็นอย่าง
อยาก ฮะ น้ำผุนเด้น้ำรถจะเช้าน้ำมีหยัง
น้ำมัน
ฮะ
บ่คือว่ะ
โอ้น้ำมีหยัง
มีเมยมีต้องมีน้ำซ่าน้ำดื่ม
เอออีหลี
แต่น้ำบ่มีจึงจักหน่อย หาน้ำไม่ยอม คือบ่หามาให้กินเนี่ย
มาสั่งให้มันแล้ว
อยู่ข้างในค่ะอยู่ข้างในเพราะว่า
บ่ยังผูก หามาบ่ น้ำท่าน้ำห้อนก็บ่มีโอ้ กลับบ้านดีกว่าเฮา
เดี๋ยวใจเย็นพ่อควานใจเย็น
<laughs> กลับไปตาบวมแน่เพิ่นว่าแตนหลายได้นี่
ใจเย็นพ่อควาน เดี๋ยวจัดให้ลังหนึ่งจัดให้ลังหนึ่ง
แตนหลาย
จัดน้ำเปล่าให้ลังหนึ่ง
แต่อยู่ไสมีเด้อ นี่มีแต่เมีย
มันไปหมดแล้ว ไปแล้ว
มามามา มาเด้อมาซอยข่อยเด้อ
โอ้ แม่ค่ายไปถามควรเจียวโอ้ยอ่านบ่ท่านพี่น้องเอ้ยเม่นหลายโพดควรเจียวกับควรเบียร์ ให้เน่เห็นว่าตะขอตกใส่มือ คงไม่เป็นอะไรมากมั้งคะเพราะว่าอยู่เพิ่นอยู่ปองไหนบุนี่
มันเด็กก่อน
เพิ่นอยู่หม่องเก่า
เดี๋ยว
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องๆ
เป็นรักนี้แล้วเด้อ โอ้ ปวดแขนปวดขา เออมากินตั้งพี่ละ แค่โลดบาท
เดี๋ยวรอน้องๆก่อนน้องดาวกับพี่ปีใหม่ยังไม่มา ห่มอยู่ค่ะค่ะ กะเย็นแน่อยู่ค่ะเย็นอยู่ค่ะ
บุญกับแลนหาที่อยากกินตัวเนาะรถเดี๋ยวออกปลา โอ้อย่างหอนใบใหม่อันแม่ไข่
โอ้โอ้โอ้
ขาดเพราะเขาไม่มีขาดเพราะ ทุกอย่าง
น่ารักจังเลยเด็กๆ <laughs> มาอยู่น้ำปลาค่ะมื้อนี้เขาปลาเด้อพี่น้องเด้อเขาปลา
ของเรามีขาดแล้วเราบอกว่ามากิน
ขอบคุณนะคะ14 นาที410ท่านขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอาไปแม่อัน ชีวิตอย่างนี้
แม่ไข่เล่าไหล
อุ้มบุญยืนคู่กับพี่เลิศรักค่ะพี่เลิศรักนะคะพี่เลิศรัก
แจ้งเรื่อง
ยืนคู่กับพี่เลิศรัก
เอาต่อช่อง พี่ระดักเลยเอาท่านมันละเจ้าเดี๋ยวมันฮ้อน ต่อช่องพี่ระดักต่อนะครับ
นู่นค่ะพี่บัวอยู่ใต้ร่มไม้นะคะอยู่ใต้ร่มห่มบักหว่าพี่น้อง ลูกว่า ต้นว่าใหญ่ค่ะ ค่ะมาเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะมานะคะมาค่ะ
ค่ายพักก่อนแม่ค่ายพักก่อน
เดี๋ยวแม่ค่ายขอปิดไลฟ์ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวต่อที่ช่องเลิศรักนะคะเลิศรักจะไลฟ์ต่อ ตั้งหันได้ยัง มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าท่านใดอยากให้อาหารก็ติดต่อเบอร์ควรจอยได้นะคะ ติดต่อเบอร์ควรจอยเลยค่ะ ท่านใดอยากให้อาหารน้องๆเพราะว่าวันนี้ โอ้ยมาฟังเพลงแม่ไข่เสตะข่อยร้องเพลงปะนันบ่ หาสินบ่ท่านพ่ออยู่พี่น้อง
เดี๋ยวคลิปหน้าลองไปฟัง
<laughs> ติดต่อควรจอยได้เลยนะคะ ถ้าอยากให้อาหารกับน้องๆ เพราะว่าวันนี้จะมาช่วย พี่ๆตกงานค่ะ น้องๆเดอะแก๊งจะมาช่วยพี่ๆตกงาน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจ สวัสดีค่ะ
ไปต่อที่ช่องเลิศรักเลยนะครับ